สิ่งที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการเทรด คุณต้องรู้เรื่องนี้ก่อน คุณต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าธรรมชาติของมันเนาะกราฟมันวิ่งไปตามแรงซื้อแรงขายจริงไหม ดังนั้นนะครับสิ่งที่ส่งผลต่อความสำเร็จอย่างแรกเลยเนี่ยคือคุณต้องมีเทคนิคการเทรดก่อน เทคนิคการเทรดที่ดี win rate 70-90% ขึ้นไป มี RR ที่ดีจริงไหม มันต้องเป็นอย่างนี้ก่อน จริงไหมครับ มันต้องมีสิ่งนี้ก่อน คุณต้องมีระบบเทรดก่อน คุณต้องมีระบบเทรดที่มี win rate สูง 70-90% มี RR ที่ดี RR คืออัตราส่วนกำไรต่อขาดทุนนะครับ หรือมีกลยุทธ์การบริหารเงินที่ดีที่ทำให้ทั้งหมดเนี่ยมัน cover กลับมาเป็นกำไรให้ได้ก่อน คุณต้องมีจุดแรกตรงนี้ก่อน เคลียร์ไหมต้องมีจุดแรกตรงนี้ก่อน ถ้าไม่มีจุดแรกตรงนี้เนี่ย การที่คุณมีพลังจิตที่ดี มันก็ไม่ส่งผล โอเคไหมครับ มันจะเปรียบเสมือนกับว่า ถ้าคุณไม่เคยเรียนเทรดมาเลย คุณไม่มีระบบเทรดเลย เอาแต่นั่งสมาธิไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเทรด มันก็เหมือนกับคนที่เดามั่วอยู่ดี โอเคไหม ต่อให้ใจคุณจะไม่รู้สึก โกรธ ไม่รู้สึกกังวล ไม่รู้สึกกลัว กดไปตาม sense หน้างาน แต่มันก็คือมั่ว เข้าใจใช่ไหมครับ เราไม่รู้ว่าจะไปหยุดตรงไหน ไม่รู้จะ stop loss ยังไง ผลลัพธ์มันเลยไม่ชนะ ไหนใครมีแล้วบ้างเนี่ยระบบเทรดที่ดี และมั่นใจกับมันครับว่า win rate 70-90% แล้ว มีอัตราส่วนกำไรต่อขาดทุนที่ดีไหนใครมั่นใจตรงนี้แล้วบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่ามั่นใจ ใครยังไม่มีเนี่ยแนะนำว่ามาเรียนกันก่อน อย่าเพิ่งข้ามขั้นเนาะยังไงมันข้ามกันไม่ได้ ต่อไปครับอย่างที่2พอคุณมีระบบเทรดที่ดีแล้ว ต่อไปเรื่องพลังจิตแล้วล่ะ ต้องส่งผลคู่กันไปโอเคไหมทั้งสองสิ่งนี้มันแยกจากกันได้ไหมครับเดี๋ยวลองคิดดิทั้งสองสิ่งนี้มันแยกออกจากกันได้ไหมสมมติคุณมีระบบเทรดที่ดีดีทุกอย่างเลยระบบเทรดโคตรดีมาก แต่คุณเป็นคนที่ขี้กลัว ลองจินตนาการตามเป็นคนที่ขี้กลัวครับกดออเดอร์แล้วใจสั่นมือสั่นโอ้ยกลัวกลัวกราฟขึ้นก็อารมณ์ปี๊ดพิ้วขึ้นกราฟลงก็อารมณ์ลงอารมณ์สวิงเป็นรถไฟเหาะเงี้ย คุณคิดว่าคุณจะเทรดได้ไหมครับ รู้นะว่ามันจะไปทางไหนรู้นะว่ามันจะชนะยังไง แต่ใจฉันไม่มั่นคงเลยฉัน เห็นกราฟแล้วแบบโอ้ใจมันหวั่นไหว เทรดได้ไหมอย่างนั้นได้แต่เป็นไบโพล่าเอานะครับไม่ work ไม่ work เลย ดังนั้นทั้งสองอย่างนี้ควรที่จะ มีคู่กัน ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ นะครับสังเกตนะคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะมีทั้งสองอย่างนี้ควบคู่ไปด้วยกัน เห็นนะเทคนิคการเทรดที่ดีและพลังจิตของเขาที่ดี เป็นแบบนั้นตลอดนะครับ